สวัสดีครับ พบกับ ไซเคนเดนเซสึ 3 Trials of Mana นะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูวิธีการรีเซ็ต อาชีพนะครับ ให้กลับเป็นอาชีพเริ่มต้น กรณีที่ผู้เล่นเล่นไปจนถึงด่านท้ายๆแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ ของริสนี่จะเป็นที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นสายสว่าง อาชีพสายสว่างวานาดิส ลักษณะของเวทของเขาก็จะเป็น เพิ่มพลังโจมตีนะครับ เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เรียกภูตเฟรย่า โจมตีหมู่นะครับ แต่อยากจะลองเปลี่ยนมาเล่นสายความมืดบ้างนะครับ การจะรีเซ็ตอาชีพนะครับจำเป็นต้องใช้ไอเทมพิเศษ ที่เรียกว่า Goddess Scale Goddess Scale นี่หาได้จากไหน หาได้จาก dungeon เกือบจะสุดท้ายของเกมเลยนะครับ กรณีนี้นี่ถ้าเอาลิสเป็น ผู้นำทีมนะครับ dungeon เกือบสุดท้ายเลยก็จะเป็น Dark Castle ชั้นที่ 3 นะครับ ห้องบัลลังก์ จะมีหีบอยู่ 2 อัน ห้องบัลลังก์ตอนแรกที่พวกลิสเข้ามาในปราสาทจะโดนกับดักตกลงไปก่อน ก็เลยไม่ได้เก็บหีบ 2 อันนี้นะครับ พอเราเคลียร์ dungeon นี้เราถึงจะเข้าห้องบัลลังก์ได้ ก็จะมี Goddess Scale อยู่ในห้องบัลลังก์ แล้วก็หีบอีกอันนึงก็จะเป็นเงิน 4,200 รูนะฮะ โอ้สองอันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับผู้ชมช่อง Ashura Aong นะฮะ ก็คงไม่ เบื่อกันเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะฮะ ผมก็คงจะมีเวลานั่งทำคลิปละ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่จริง
誰がクラスチェンジするの？
ก็อืดมาตั้งหลายเดือนละ ไม่ได้ทำคลิปใหม่ๆเลย
さあ、クラスチェンジできるかやってみましょう。
ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่หายไปนานนะครับ เวลาเรา รีเซ็ตอาชีพนะครับ ริสก็จะกลับไปเป็น อาชีพเริ่มต้นนะครับ ที่เรา เริ่มต้นเล่นเลยนะครับ ไอเทม Goddess Scale นี่มีแค่ชิ้นเดียวนะครับ ในการเล่นรอบหนึ่งรอบเซฟเนี่ย เราสามารถเปลี่ยน อาชีพให้กลับมาเป็นเริ่มต้นได้แค่คนเดียวนะครับ กรณีนี้เราก็จะรีเซ็ตลิสให้กลายเป็น อาชีพ Amazon นะฮะ ที่เป็นอาชีพเริ่มแรกของเขา แล้วก็มิเตอร์ต่างๆนะครับ พลังโจมตี พลังป้องกัน พลังเวททุกอย่างก็จะลดลง ถ้าเรารีเซ็ตอาชีพแล้ว อันนี้เป็นโล่ของศัตรูนะฮะ เราก็ต้องตีโล่ให้แตกก่อน นะฮะ เวลา ฉากจะเปลี่ยนเนี่ยเขาจะบอกเทคนิคในการเล่นเกมต่างๆไปเรื่อยนะครับ เวลาเปลี่ยนแต่ละฉาก การจะเปลี่ยน เป็นคลาส2นะครับของเกมนี้ เลเวลตัวละครต้องมีเลเวล18นะครับ ขึ้นไปถึงจะเปลี่ยนเป็น
誰がクラスチェンジするの？
คลาส2ได้
さあ、クラスチェンジできるかやってみましょう。
คลาส2ไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมพิเศษนะครับในการเปลี่ยนอาชีพ ในกรณีของลิสนี่ผมเล่นสายสว่างไปแล้วนะครับ เราจะลองเปลี่ยนมาเป็นสายความมืดบ้าง ก็เลยไปที่อาชีพรูนไมเดนนะฮะ ที่เป็นสายความมืด พอเปลี่ยนเป็นรูนไมเดนก็จะมีไม้ตายนะครับ กดปุ่ม O 3 ครั้งนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมก็จะเป็นท่าคอมโบของเขานะครับ การเปลี่ยน ability อะไรต่างๆนี่เราก็สามารถทำได้ในหน้าเมนูนะครับ อันนี้เวลาเรา เข้าเกมแต่ละครั้งเปลี่ยนฉากก็จะมีเทคนิคบอก การจะเปลี่ยนเป็นคลาส3นะฮะ จำเป็นต้องใช้ไอเทมพิเศษ สังเกตว่าอาวุธ ที่เราเก็บมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mana Armor นะฮะ หรือ เครื่องประดับ ที่มีพลังป้องกันสูงๆ ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เพราะเราเปลี่ยนอาชีพไปแล้ว เราจำเป็นต้องไปหา ไอเทมมาเพิ่มนะครับ เพื่อจะมาเปลี่ยนอาชีพ การเปลี่ยนเป็นคลาส3จำเป็นต้องมีไอเทมพิเศษโดยการใช้เมล็ดปริศนานะครับ ไปปลูกในกระถางต้นไม้นะฮะที่อยู่ตามโรงแรมหรือว่าตาม
行くわよ。
รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาน่านะฮะ
精霊
เพราะว่า ไอเทมที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ย เป็นของฤทธิ์ที่เป็นสายสว่างนะฮะ
行け。
เราจะใช้เปลี่ยนอาชีพที่เป็นสายความมืดไม่ได้ นะฮะไม้ตายของ
この辺は平和になったでち。
รูนไมเดนเป็นไม้ตายโจมตีหมู่นะฮะ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งมาน่าเนี่ย เราก็จะมีกระถางต้นไม้เหมือนที่โรงแรมตามเมืองนะฮะ เราก็เอา เมล็ดที่เราได้จาก ดันเจียน8สัตว์อสูรมาปลูก นี่ฮะเมล็ดปริศนา เมล็ดปริศนาเนี่ย เราพยายามเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเล่นจบ1รอบแล้วเนี่ยไอเทมทุกอย่างมันจะ ใช้ save เดิมกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปหาที่ dungeon 8อสูรอีกเพราะว่าค่อนข้างจะ drop จากศัตรูยากนะฮะ ทำไมต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นสายมืดก่อนเพราะถ้าเราเป็นอาชีพสายสว่างแล้วเรามาปลูกเมล็ด ไอเทมที่เราได้นะครับมันก็จะเป็นของสายสว่างทั้งหมด ไม่สามารถจะใช้ของ วิเศษนะฮะมาเปลี่ยนอาชีพสายมืดได้เราต้องเปลี่ยนคลาส2ให้เป็นคลาสที่เราต้องการแล้วค่อยมาปลูกเมล็ดนะครับ ของฤทธิ์ยังไม่ออกนะฮะ ได้แล้วนะครับ เป็นสร้อยกุณีนะฮะ ไอเทม พิเศษ ที่จะสามารถเปลี่ยนอาชีพของริสให้เป็นคลาส3ได้ จะสังเกตว่า Evening Star นะฮะแล้วก็ Blazing Man นะฮะ ที่เป็นสร้อยเนี่ยจะใช้กับ อาชีพ Rune Maiden ไม่ได้เลยนะฮะในการที่จะข้ามไปยังคลาส3จำเป็นต้องมาปลูกใหม่ แล้วก็ให้มาที่ ตรงกลางของ ฉาก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาน่านะฮะตามแผนที่นี้นะครับถ้าเราจะมาเปลี่ยนอาชีพ จริงๆก่อนที่ศิลาศักดิ์สิทธิ์ของมาน่าจะแตกสลายนะฮะเราก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งมาน่าได้นะครับเปลี่ยนอาชีพแต่ตอนนี้8สัตว์อสูรออกมาหมดแล้วก็ศิลาแตกสลายไปหมดแล้ว
誰がクラスチェンジするの？
เปลี่ยนอาชีพได้ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น
さあ、クラスチェンジできるかやってみましょう。
สำหรับคลาส3เงื่อนไขก็คือเลเวลต้อง38ขึ้นไปนะครับแล้วก็มี key item ของวิเศษ เพื่อจะมาเปลี่ยนอาชีพ สร้อยกุณีนี่ เปลี่ยนได้เป็นแฟนลินไนท์นะฮะ Dragon Master เปลี่ยนไม่ได้แฟนลินไนท์เนี่ย ความสามารถของเขาก็จะเป็นลักษณะการโจมตีเดี่ยวนะฮะ ส่วน Dragon Master นี่ก็จะสามารถเรียก อสูรมาที่เป็นอสูรที่แข็งแกร่งออกมาได้นะฮะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นแฟนลินไนท์กัน ก็ขำๆนะครับบางทีเล่นไปก็ เบื่อๆอยากจะลองเปลี่ยนอาชีพเล่น ก็ลองใช้เทคนิคนี้ได้ดู ใช้เทคนิคนี้ได้นะฮะ ลิ้นพันกันนิดหน่อย ก็มาลองเล่นกันดูนะฮะ แต่ว่า Goddess Scale นี่มีแค่ชิ้นเดียวนะฮะ ต่อการเล่นหนึ่งรอบนะฮะ ถ้าเรา อยากจะเก็บไว้เล่น save ต่อไปก็เก็บเอาไว้ก่อน หลังจากที่เราเล่นจบเกมก็ เขาจะให้เราใช้ save เดิมแล้วก็ไอเทมทุกอย่างก็จะตามกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ เราก็จะได้เก็บเปลี่ยนอาชีพให้คนอื่นได้ด้วยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองไม้ตายของเฟลินไนท์ก็แล้วกัน ก็ต้องขอบคุณ Square Enix ด้วยที่รีเมคเกม Seiken 3 มา จริงๆผมก็เคยเล่นตั้งแต่สมัยเครื่องซูเปอร์ปี 1995 เทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปนะครับ ภาพสวยขึ้น ก็เติมเต็มจินตนาการสมัยวัยเด็กได้เหมือนกัน เนี่ย เฟลินไนท์ก็ มีหัวม้าป่าเฟลิน เป็นชุดด้วยนะฮะ มีหางด้วยนะ มีไม้ตายสูงสุดของเขาก็จะเป็นไม้ตายเดี่ยวนะฮะ ถ้าเราเก็บเกรดได้ เต็มนะฮะ เราก็จะสามารถใช้ไม้ตาย กับศัตรูได้นะครับ เนี่ยของแองเจล่าก็จะเป็นระเบิด เป็นไม้ตายเดี่ยวเหมือนกันนะฮะ ระเบิดเถิดเทิงกันไปเลย แต่ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆตอนที่เขาปล่อยไม้ตายก็โดนไปด้วยนะฮะ เนี่ย
決まったわね。
ของชาร์ลอตก็เป็นไม้ตายหมู่นะฮะ แต่ไม้ตายสูงสุดของเขานะฮะ ก็จะเป็นไม้ตายเดี่ยว ในกรณีของเล่นสายมืดนะฮะ มืดๆ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ